สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างสูตรที่เจ็ดนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลังนะครับผมสิบสองงวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับเป็นสถิติตั้งต้นนะครับผมสองพฤษภาได้เลขศูนย์เป็นเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับสิบหกพฤษภาห้าเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสี่ หนึ่งมิถุนาแปดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขห้า สิบหกมิถุนาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดนะครับหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกกรกฎาคมแปดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับผมและก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับ ศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกสิงหาห้าเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสาม หนึ่งกันยาครับศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกกันยาเจ็ดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับ และก็วันที่ หนึ่งตุลาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับผม วันที่สิบหกตุลาครับหนึ่ง สามนะครับหนึ่ง สามก็คือหลักร้อยบวกสามคงที่ หลักร้อยบวกสามคงที่นะครับใช้หลักร้อยบวกที่สามคงที่นะครับหนึ่ง สามเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ